Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ชื่อนางสาวฮาลิมอ มามะ เป็นสมาชิกของกลุ่มบาติกลิลลี่ค่ะ ซึ่งหลักๆ ก็การทำผ้าบาติกก็จะใช้สารเคมี สีจากสีเคมีโดยส่วนใหญ่ หลังจากนั้นนูฮาลิลลี่ก็ได้มีการคิดค้นหารูปแบบการพัฒนาให้ใช้สีธรรมชาติ เพื่อลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งก็เอาจากใบไม้ เช่น ใบไม้จากธรรมชาติ เช่น ใบโคก ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กเอามาย้อมสี ซึ่งจะได้เป็นสีอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ใบเพกามันจะออกมาเป็นสีอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็แต่ละขั้นตอนมันจะมีกระบวนการที่เป็นเอกลักษณ์ของทางกลุ่มทำ ซึ่งนูฮาลิลลี่เป็นคนจดและเป็นคนทำทุกครั้งที่จะมีการทำ ก็ทำให้ผลออกมาเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ